หนังสือ นันทะ ปชาบดี นิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุชีพ ปุญญานุภาพเรียบเรียง ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี เพลิงชั้นใน อัคนิทัตสังเกตว่ามียานเทียมด้วยม้าคันหนึ่งขับตามมาห่างๆข้างหลัง ไม่ว่าเจ้าชายนันทะจะทรงขับยานเลี้ยวไปทางไหน ยานคันนั้นก็เลี้ยวตาม จึงกระซิบบอกให้เจ้าชายทรงทราบ อ๋อ ยานนั่นน่ะหรือ ไม่ต้องดูก็บอกได้ เขาทำตามหน้าที่ของเขา คือการตามคุ้มครองข้าพเจ้า แต่ไม่รบกวนให้รำคาญ ทั้งๆที่เขาพยายามไม่ให้เรารำคาญนั่นแหละ บางครั้งเราก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าจะไปที่ไหนเหมือนกัน แต่เมื่อนึกเสียว่าคนเหล่านี้มีแต่ความปรารถนาดี ยอมสละแม้ชีวิตเพื่อป้องกันอันตรายให้ ก็เลยรำคาญไม่ลง เจ้าชายรับสั่งโดยไม่ได้หันมามองหน้าอัคนิทัต วันนี้เจ้าชายทรงกลุ้มอะไรมาหรือพะยะค่ะ จึงดูเคร่งขรึมไปหน่อย กำลังจะบอกอยู่เหมือนกัน แต่รอให้ถึงบริเวณบึงใหญ่นอกเมืองเสียก่อน ที่แรกคิดว่าจะไปรับสวากตะมาด้วยอีกคนหนึ่ง เกรงจะชักช้าไม่ได้ระบายความในใจ จึงรับมาแต่เธอคนเดียว ขณะนั้นยานผ่านนิโครธาราม ซึ่งเป็นราชอุทยานของกษัตริย์ศากยะ ใกล้เขตบึงใหญ่นอกเมือง ไม่ช้านักเจ้าชายก็ทรงหยุดยานที่โคนไม้กลางใหญ่ ทรงอ้อมไปด้านหลังของยาน เปิดประตูเล็กๆ นำฟ่อนหญ้าสด และภาชนะซึ่งมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง นำมาวางไว้ อัคนิทัตรีบช่วยปลดม้าออกจากยาน แล้วจูงไปให้กินหญ้าและดื่มน้ำยังที่ที่ทรงเกลี่ยหญ้าไว้ ม้าดีไม่ต้องผูกจริงไหมอัคนิทัต จริงพะยะค่ะ แต่เจ้าของที่ดีก็จะดูแลม้าให้กินดีอยู่ดีเช่นเดียวกัน เจ้าชายทรงมีพระเมตตามากเหลือเกิน จนทำให้ข้าพระองค์คิดอยากจะเป็นม้าของเจ้าชายบ้าง แต่คนปากดีอย่างเธอนี่สิ สัจจมานีเขาจะว่าอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ คงจะหลงเชื่อเธอหมดทุกอย่าง ระวังนะ อย่าให้เขาจับได้ทีเดียวว่าเธอดีแต่ปาก เจ้าชายทรงพูดล้อไปถึงน้องสาวของสวากตะ ซึ่งทรงสังเกตเห็นว่าอัคนิทัตชอบพออยู่ อัคนิทัตยิ้ม แต่ไม่ยอมพูดอะไรถึงสัจจมานีเลย บึงใหญ่นอกกรุงกบิลพัสดุ์นั้น มีถนนสำหรับยานโอบรอบ ในระยะห่างพอสมควร ถัดจากถนนไป มีสนามหญ้าอันได้รับการดูแลตกแต่งให้งดงามไป จนจดขอบบึง มีไม้ดอกปลูกไว้เป็นตอนๆใกล้ขอบบึงมีไม้ขนาดใหญ่ใบหนาให้ความร่มรื่นขึ้นอยู่ห่างกันเป็นระยะระยะ มหาชนจากกรุงกบิลพัสนิยมมาพักผ่อนในฤดูร้อนแต่ในวันนั้นยังมิใช่ฤดูกาลสำหรับพักผ่อนเนื่องด้วยยังไม่สิ้นฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิก็เพียงแต่ใกล้เข้ามาเท่านั้น เจ้าชายจึงพอพระทัยว่า จะสนทนากับอัคคนิทัตอย่างปลอดโปร่งจริงๆเพราะไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านเหมือนอย่างบางสมัยบึงนั้นไม่ใช่บึงซึ่งเกิดเองตามธรรมชาติแต่เกิดขึ้นจากการขุดที่มีความมุ่งหมายจะให้ความรื่นรมแก่ชาวกบิลพัสต้องใช้แรงงานในการขุดอย่างมากหลายเพราะเป็นบึงขนาดใหญ่และมีการกะแบบแผนว่าจะให้เว้าตรงไหนจะให้เป็นแนวตรงและโค้งตรงไหนกล่าวกันว่าผู้ควบคุมให้ขุดบึงนั้น เป็นนายช่างผู้เคยอำนวยการขุดสระโบกขรณีมีชื่อเสียงมาแล้วหลายสระ เมื่อเลือกได้ที่นั่งริมบึงแล้วอัคคนิทัตจึงทูลถามขึ้นว่า เจ้าชายทรงมีเรื่องกลุ้มอะไรหรือพะยะค่ะ นี่อัคคนิทัตอยากจะขอถามสักหน่อย เจ้าชายตรัสถามแทนการตอบ การที่ผู้ชายเราเป็นผู้ชายมากเกินไปหรือเป็นผู้ชายจริงๆนั้น มันมีอะไรผิดบ้างไหม งงไปหมดแล้วพะยะค่ะ ผู้ชายเป็นผู้ชายก็ดีแล้วนี่พะยะค่ะไม่เห็นเสียหายอะไรเลย แต่มันทำท่าจะเกิดเสียหายขึ้นมาแล้วนะสิเธอคงจะไม่รู้ว่า น้องหญิงชนบทกัลยาณีเขาไม่พูดด้วยมา 2-3 วันแล้ว ในข้อหาอะไรพะยะค่ะ ข้อหาว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ชายมากเกินไป น้องหญิงตัดพ้อว่าหลายครั้งมาแล้ว เธอพยายามแต่งกายอย่างดีที่สุดใช้อาภรณ์อย่างดีแต่งเส้นเกศาให้งามแต่ข้าพเจ้ามองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นไม่เคยแสดงความสนใจใยดีหรือแม้แต่จะทักสักคำก็ไม่มีว่าแต่งกายงามหรือทำอะไรทำนองนั้นข้าพเจ้ายอมรับว่าแม้กับน้องหญิงรูปนันทาเองก็เคยตอบไม่ได้บ่อยๆว่าในงานต่างๆที่ข้าพเจ้าไปแต่น้องหญิงรูปนันทาไม่ได้ไปนั้นสตรีคนไหนแต่งกายอย่างไรใช้อาภรณ์สีอะไรข้าพเจ้าจำมาบอกไม่ได้เลย ข้อนี้ข้าพระองค์ก็เห็นจะเป็นผู้ชายแบบเจ้าชายอีกเหมือนกัน แต่เขาว่าผู้ชายบางคนช่างสังเกตละเอียดละออยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีก เช่นเห็นสารีของใครก็รู้ว่าผ้าผืนนี้เจ้าของเคยใช้มาแล้วในงานนั้นงานนี้กี่ครั้งมาแล้วใครแต่งกายบกพร่องอย่างไรประณีตอย่างไรดูเหมือนจะรู้ดีจนน่ารำคาญเทียวพะยะค่ะ เรื่องยังมีต่อไปอีกน้องหญิงชนบทกัลยาณีต่อว่าข้าพเจ้าแล้วก็เลยถามอีกว่ารัดเกล้าของเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ดูดีๆสักหน่อย ความที่ข้าพเจ้าเกรงเธอจะกล่าวหาอีกว่ามองไม่เห็นสิ่งที่ควรมอง ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าสิ่งนั้นคงจะทำด้วยงาช้างอย่างดีเป็นพิเศษ เธอก็ยิ่งโกรธใหญ่ หาว่ามองเห็นแต่สิ่งสามัญ ก็เพชรสลับโกเมนและไพฑูรย์ซึ่งฝังอยู่อย่างงดงามในรัดเกล้านั้น ทำไมจึงมองไม่เห็น รัตนมณีสลับสามอย่างนั้นต่างหากที่ทำให้รัดเกล้านั้นมีเพียงอันเดียวในแคว้นสักกะ ฝีมือเจียระไนและประดับก็ไม่มีช่างไหนสู้ได้เลย ข้าพเจ้าก็เลยยอมจำนนว่า ตาของตนนั้นออกจะใช้ไม่ค่อยได้เอาจริงๆ แต่ข้าพระองค์เชื่อว่าเรื่องเพียงเท่านี้คงไม่ใช่เหตุสำคัญที่ทำให้เจ้าชายทรงกลัดกลุ้ม น่าจะมีเหตุอย่างอื่นที่สำคัญกว่า ข้าพเจ้ายังไม่อยากใช้คำว่ากลัดกลุ้ม แต่อยากจะกล่าวว่า มีเรื่องจุกจิก ที่ไม่ได้อย่างใจ เรื่องน้องหญิงชนบทกัลยาณีไม่พูดด้วย ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะเราเคยไม่พูดกันบ่อยๆ แล้วก็พูดกันอีกไม่รู้ว่ากี่ครั้งมาแล้ว แต่ที่น่ารำคาญก็คือพระบิดาและมารดาทรงกะไว้ว่าจะจัดงานอาวาหมงคลระหว่างข้าพเจ้ากับน้องหญิง เมื่อพระเชษฐาของข้าพเจ้าเสด็จถึงกรุงกบิลพัส ก็ไม่น่าจะเห็นเป็นเรื่องน่ารำคาญนี่พะยะค่ะ เพราะได้ทราบข่าวว่าพระราชาส่งทูตไปกราบทูลเชิญเสด็จเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งทรงผนวด และมีข่าวว่าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ ไม่ใช่น่ารำคาญเพราะส่งทูตไป แต่มันน่ารำคาญเพราะทูตไม่กลับต่างหาก แล้วก็ไม่ได้ส่งข่าวอะไรเลย แถมยังมีบางข่าวว่าคณะทูตพากันออกบวชหมดทุกคน แล้วเมื่อไรพระเชษฐาของข้าพเจ้าจะเสด็จมาเล่า ข้าพระองค์เชื่อว่าคณะทูตทรงกราบทูลเชิญเสด็จแล้ว แต่อาจจะทรงรอให้ทางเสด็จดำเนินดีขึ้นสักหน่อย พอดินหมาดและหิมะละลาย ไม่ลำบากในระหว่างทางแล้ว น่าจะเสด็จมาประมาณปลายเดือนแรกแห่งฤดูใบไม้ผลิ เมื่อวานนี้พระบิดา ทรงส่งทูตไปอีกคณะหนึ่ง น่ากลัวจะไม่ได้เรื่องอีกตามเคย ถ้าพระเชษฐาเสด็จมาจะจัดงานใหญ่สักขนาดไหนพะยะค่ะ งานต้อนรับหรืองานอาวาหมงคลของข้าพเจ้า ทั้งสองอย่างพะยะค่ะ ก็ใหญ่ทั้งสองอย่าง งานอาวาหมงคลของข้าพเจ้าจะทำพร้อมกับงานขึ้นตำหนักใหม่ด้วย เวลานี้ช่างก็จัดทำจนเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ดีแล้ว อีก 2-3 เดือนเท่านั้น เจ้าชายไม่น่าจะทรงรำคาญเลย ข้อนั้นก็จริง เพราะข้าพเจ้าอยู่มาจนอายุป่านนี้แล้ว ยังอยู่มาได้ ทำไมกับเวลาเพียง 2-3 เดือนจะรอคอยอยู่ไม่ได้ แต่การที่คณะทูตเงียบหายไปต่างหากทำให้รู้สึกว่าไม่แน่เสียแล้วว่าพระเชษฐาจะเสด็จมาหรือไม่และเมื่อไร เจ้าชายจะทรงฟังสโลกสักบทหนึ่งหรือไม่ จำเพาะมาตรงกับเรื่องราวที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้ทีเดียวพะยะค่ะ ลองว่ามาให้ฟังดูก็ได้ สิ่งนั้นจำนวนก็เท่านั้น แต่บางคนว่ามาก บางคนว่าน้อย เวลาก็เท่านั้น แต่บางคนว่ายาว บางคนว่าสั้น ผู้มีปัญญาย่อมชี้ไปที่ใจว่าทำให้รู้สึกต่างกัน แต่ถ้าข้าพเจ้าจะถามว่า ใจของทุกๆคนก็มีธรรมชาติอย่างเดียวกัน คือคิดได้รู้ได้ แต่อะไรเล่า เป็นเหตุให้ใจรู้สึกในสิ่งเดียวกันว่า ดีบ้างชั่วบ้าง ช้าบ้างเร็วบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง จะมีคำตอบเป็นสโลกบ้างหรือไม่ ถ้าพระเชษฐาเสด็จมาถึงก็คงจะทรงตอบให้ฟังได้อย่างไพเราะทีเดียวพะยะค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเชษฐาทรงตอบได้ดี และก็อยากให้เสด็จมาไวๆด้วย เพราะเสด็จจากไป6 ปีเศษแล้ว เมื่อยังประทับอยู่ในกบิลพัสใครๆก็พากันทั้งรักทั้งเกรง เพราะทรงมีน้ำพระทัยโอบเอื้ออารีต่อทุกๆคน ยิ่งได้ทราบว่าทรงประสบความสำเร็จในชีวิตพรหมจรรย์ ก็ยิ่งอยากจะกราบถวายบังคม และสดับพระสุรสีหนาทมากขึ้น ขณะนี้ทรงปลอดโปร่งพระหฤทัยดีแล้วหรือยังพะยะค่ะ ถ้าปลอดโปร่ง ข้าพระองค์เล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเชษฐาให้ทรงทราบ เพิ่งมีข่าวมาเมื่อเย็นวันนี้เอง ข่าวอะไรกันอัคนิทัต ข่าวเรื่องที่ทรงสามารถทำให้ชฎิลสามพี่น้อง พร้อมทั้งบริวารจำนวนพัน ยอมละทิ้งลัทธิของตน ออกบวชตามเสด็จเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาพะยะค่ะ นั่นเป็นข่าวเก่าไปแล้ว ใครๆก็รู้ทั่วกันไม่ใช่หรือ แต่คนทั้งหลายไม่รู้ว่าทรงพูดอย่างไร ชฎิลที่เคยบูชาไฟ จึงกลับละทิ้งการบูชาไฟไปบวชได้ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นข่าวเกี่ยวกับพระโอวาทใช่หรือไม่ ใช่พะยะค่ะ ลองเล่าให้ฟังสิว่าเขาเล่าลือกันอย่างไร เป็นข่าวที่ทำความตื่นเต้นให้แก่สกุลพราหมณ์มากพะยะค่ะ เพราะพวกพราหมณ์เราถือว่าการบูชาไฟเป็นพิธีกรรมจำเป็นที่ทอดทิ้งไม่ได้ แต่พระเชษฐาของพระองค์ทรงสั่งสอนชฎิลจำนวนพันเหล่านั้นด้วยไฟอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ไฟธรรมดา กล่าวคือทรงชี้ไปว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเราที่ร้อน หรือเสมือนหนึ่งมีไฟไหม้นั้น มันมีไฟอยู่สองชนิดที่มาเผาลน ชนิดแรกได้แก่ไฟคือกิเลส อันได้แก่ราคะ ความกำหนัดยินดี โทสะ ความคิดประทุษร้าย และโมหะความหลง ส่วนชนิดที่สองได้แก่ไฟทุกข์ คือความเกิด ความแก่ ความตาย ความเศร้าโศกเป็นต้น เมื่อรู้เท่าไฟเหล่านี้ได้บ้าง ก็จะลดความร้อนลงได้ตามส่วน อ๋อ พอเข้าใจละ ถ้ารู้จักไฟกิเลสหรือไฟทุกข์ บางคราวเราจะได้ไม่นำไฟนั้นมาเผาตัวเราเอง โดยไม่รู้สึกว่าตัวเรากำลังเอาไฟมาเผาลนตัวเองพะยะค่ะ นับว่าเป็นคำสอนที่หลักแหลมมากทีเดียว เจ้าชายนันทะทรงพระสวนแล้วตรัสว่า รู้อย่างนี้เมื่อตะกี้คงไปขับยานอย่างจะแข่งขันกับใครเป็นแน่ จริงสินะ ข้าพเจ้าเผาตัวเองมาตั้งแต่เช้าหลายเรื่องแล้ว พระเชษฐาสอนอย่างนี้นี่เล่า ถึงได้ศิษย์มากมาย ล้วนเคยเป็นคนสำคัญ หรือเจ้าลัทธิมาก่อนโดยมาก ถ้าทรงรู้สึกว่าถูกเผา หรือทรงเผาตัวเองอย่างนี้ ก็เชื่อว่าทรงได้เปรียบแล้ว ต่อไปคงไม่ต้องเสด็จมาตากลมที่บึงนี้บ่อยๆเป็นแน่ วันนี้มารดาของข้าพระองค์ ทำขนมไว้อย่างหนึ่งอร่อยมาก ถ้าไม่ทรงรังเกียจ ก็อยากจะเชิญเสด็จไปแวะเสวยขนมนั้นก่อน แล้วจึงค่อยเสด็จกลับ ตกลงอคนิทัต บึงช่วยอะไรไม่ได้ ข้าพเจ้ามาสบายใจเพราะข่าวที่เธอเล่าเกี่ยวกับคำสอนของพระเชษฐาเมื่อกี้นี่เอง ขอบใจมาก ไม่นึกว่าจะสบายใจได้เร็วอย่างนี้ เจ้าชายทรงขับยานในตอนกลับอย่างนิ่มนวล ทรงปล่อยให้ม้าเดินเหยาะย่างตามสบาย